แล้วผมขอถ่ายรูปร่วมกับพี่ๆแล้วก็น้องๆได้ไหมครับ
อ๋อถ่ายรูปรวม
แล้วเดี๋ยวแจกเลย เดี๋ยวรบกวนพี่พัฒน์หน่อยนะครับผม
พี่พัฒน์มาค่ะถ่ายรูปค่ะ
พี่พัฒน์เชิญค่ะ
ถ่ายรูปรวมปุ๊บแจกปั๊บเลยง่ายมาก
สักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยวผมขอให้ลูกค้าขึ้นบนเวทีได้ไหมครับจะได้ถ่ายรูปรวมกันสวยๆได้ไหม
มีใครแบบ อ๋อเอาเราเป็นก้มลงไปได้ไหมคะเพราะว่าจะเดินไกลนิดนึงเพราะว่าของจะเยอะด้านโน้นนะคะ
ได้ครับได้ครับได้
หันมาเลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ
ให้พวกเราก้มหน้าไปหาพี่ๆแล้วกันนะ
นะคะ
ขอท่าแบบ Y2K
ด้านบนขยับขึ้นหน้านิดนึงัค่ะ
ขออนุญาตนะคร บ
ขอท่าแบบ Y2K แลบลิ้นปิ้นตาไม่ต้อง
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
อันนั้นเราจะเป็นเราสองคนค่ะคุณ
มีกล้องหลายตัวเลยครับวันนี้เรามาเป็นปาปารัตตี้กันนะฮะ
ใช่ค่ะสื่อนะคะ
สื่อ 3579 ทีวีไม่ได้มาสื่อของเราเอง
ไม่ได้มา คุณเล่นทุกงานเลยนะมุกเนี้ยดิฉันตามทันนะ
ไม่ต้องพูด
อ๋อลอง
บางคนเขาไม่เคยได้ยินไงเราเล่นไปก่อนขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคร
แจกร่ม
รัับร่มก่อนนะจ๊ะ
บ
มีอะไรแจกอีกไหมคะ